โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมกันอีกเช่นเคย ก็คลิปนี้ผมไม่ได้ จะเล่นเกมแม้แต่อย่างไร เพราะทุกคนน่าจะรู้ว่ามันไม่ใช่คลิปเกมไง เอาง่ายมันเป็นคลิปเปิดหน้าพูดคุยครับ นั่นแหละ เอาง่ายๆครับ ก็มีคนถามว่าหลังเมื่อก่อน พี่ทำคลิปยาวไปแล้วนะคือพี่ก็จะได้ทำการปล่อยคลิปวิดีโอพรีเมียมอย่างเช่นปล่อยพรีเมียมแบบว่าพี่จะเลิกทำคลิปธรรมดาแบบชั่วคราวใช่ไหมก็ใช่ครับ แล้วก็รวมถึงแบบผมก็ได้ข่าวมาว่าพี่จะโพสในแถบชุมชนก็คือพี่จะเลิกทำช่องชั่วคราวก็คือเหมือนพี่คิดใช่ไหมใช่ครับแล้วก็ เลิกทำคือตอนนั้นพี่ไลฟ์สดก็ประมาณหลายสดก็น่าจะเหนื่อยใช่ไหมผมก็เข้าใจนะก็คือพี่จะไปใช้ชีวิตส่วนตัวใช่ไหมใช่ครับ ที่ผมพูดแบบนี้คือไม่ต้องแปลกใจคือผมทำคลิปไลฟ์สดมันก็เหนื่อยไปมากพอครับไหนจะนู่นนี่นั่นอุปสรรคหลายอย่างครับคือมันเหนื่อยจริงๆอ่ะก่อนจะไลฟ์สดแต่ละยาวได้คือมันเหนื่อยมาก คือผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะเลิกทำช่องแบบชั่วคราวไปเลยแล้วกันเพราะว่าผมแบบเดี๋ยวผมก็จะกลับมีคนถามว่าคือพี่จะเลิกทำช่องจริงจังแล้วหรอมีคนถามนะผมบอกตามตรงผมไม่ได้เลิกทำช่องจริงจังซะหน่อยไม่ใช่ครับผมเลิกทำช่องชั่วคราวก็คืออันดับคือแรกเลยคือผมเนี่ย ก็ต้องไปใช้ชีวิตส่วนตัวเนาะก็ต้องเข้าใจนะก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบเปิดหน้าพูดคุยก่อนเป็นครั้งสุดท้ายเดี๋ยวครั้งหน้าผมอาจจะกลับมาอีกเดือนนึงผมไม่บอกหรอกครับว่าผมจะกลับมาเดือนไหนหรือปีไหนหรืออะไรก็ได้ผมคงบอกท่านผู้ชมไม่ได้เพราะถ้าบอกไปแล้วเนี่ยคือถ้าผมไม่ ตามสัญญาท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเรื่องผิดหวังเรื่องนี่นั่นอีกแล้วผมก็เลยแบบตัดสินใจไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวถ้าผมกลับมาวันไหนกลับมาวันนั้นนั่นแหละรอดูเลยนะครับว่าผมจะกลับมาทำวันไหนนะเป็นคลิปแบบคลิปธรรมดานะครับแล้วก็คลิปไลฟ์สดผมอาจจะกลับมาทำบางทีนะ ใช่ครับเพราะว่าผมจะไปใช้ชีวิตส่วนตัวเนาะ เพราะว่าผมจะไปทำใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างนั่นหลังที่ผมแบบ ติดโซเชียลอย่างหนักมากกับการทำ YouTube เนี่ยคือผมแทบแบบไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยนะครับอย่างเช่นคือผมโดนแม่ด่าเรื่องโทรศัพท์คือนู่นนี่นั่นนะ ผมเลยต้องเอาเวลาอย่างอื่นนะไปทำอย่างอื่นบ้าง ก็ต้องเข้าใจผมด้วยเพราะว่าผมจะไม่ทำ YouTube บ่อยแล้วเพราะผมไม่ได้ท้อเรื่องยอดวิวตกแม้แต่อย่างไรเพราะผมปล่อยวางเรื่องนี้ไปแล้ว ผมไม่ได้ท้อเว้ยใช่ไง ที่ผมต้องเลิกทำชั่วคราวไปก็คืออย่างหนึ่งเลยคือผมต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างเข้าใจผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมดูให้จบก่อนเพราะผมก็ไม่เคยทำคลิปเปิดหน้ามานานแล้วเนี่ยป่ะ เพราะว่าทรงคือหน้าตาผมก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะก็อายุก็ใกล้17 ถึง 18แล้วอะก็ใกล้จะไปหางานทำได้แล้วคิดดู เพราะว่าผมเปิดหน้าครั้งแรกนะตอนนั้นเมื่อก่อนผมเคยทำคลิปเปิดหน้าเป็นครั้งสุดท้ายก็ไม่ได้เปิดอีกเลยนะ บางทีผมจะเปิดบ้างไงใช่ครับผมไม่ได้เปิดอีกเลยนะ นั่นแหละแล้วผมมาเปิดอีกครั้งหนึ่งในตอนที่ผมจะเลิกทำช่องชั่วคราวจะไปใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ย ก็มีเหตุผลหลายอย่างเลยครับก็คือแบบ ต้องไปใช้ชีวิตส่วนตัวก็คือต้องไปช่วยแม่บ้างเนาะคือแม่ผมก็ไปต่างจังหวัดแล้วแม่ก็จะกลับมาวันอาทิตย์ไหนจะไปเรียนโรงเรียนกศนนู่นนี่นั่นอีกไหนจะมีการบ้านนู่นนี่นั่นอีกคือผมแบบไม่มีเวลาทำ YouTube เลยถึงแม้ว่าการบ้านจะไม่มีก็จริงวันนี้แต่วันหน้ามันอาจจะมีก็ได้ ผมก็เลยต้องเคลียร์การบ้านไงเอาง่ายๆวันคือเรียนแค่วันอาทิตย์มันก็แค่แบบ มีเวลาเหลือเฟือครับแค่1วันเองนะครับแล้วก็เตรียมตัวถึงวันอาทิตย์นะครับมันก็แค่เนี้ย ก็ผมบอกตามตรงเลย ผมก็มาอธิบายเท่านี้แหละนะก็เหตุผลคือผมเลิกทำช่องชั่วคราวเพราะว่ามีคนถามว่าแล้วถ้าพี่เลิกทำช่องชั่วคราวเนี่ย แล้วคือพี่จะปล่อยช่องร้างไปเลยเหรอผมบอกตามตรงว่าผมจะไม่มีทางปล่อยช่องร้างเด็ดขาดเอาแล้วถ้าพี่เลิกทำจริงทำไมพี่ต้อง มาทำล่ะคือผมบอกตามตรงผมจะไม่ทำคลิปธรรมดากับคลิปไลฟ์สดนะแล้วพี่จะทำอะไรล่ะใช่ครับผมจะลงคลิปวิดีโอ short เท่านั้นจริงเหรอใช่ครับนานๆทีผมจะลง short บ้างนะเพราะว่าคลิปวิดีโอ short มันแบบง่ายๆมากครับแค่ลงวิดีโอสั้นแค่เนี้ย มันก็มียอดวิวเยอะแล้วครับเป็นมาเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักพัน อะไรประมาณนั่นแหละก็ว่าไปเนาะ ผมจะลงทีเนาะท่านผู้ชมเพราะผมจะลงแค่วิดีโอ short เท่านั้นเพราะมันเป็นคลิปที่ผมทำง่ายๆทุกคนก็ต้องทำง่ายๆแล้วจริงไหมใช่ไงแค่ลงอะไรที่มันตามกระแสในวิดีโอ short แล้วร้องมียอดวิวเยอะแน่นอน นะครับขนาดผมทำคลิปถ่ายน้ำท่วมอ่ะมันยังมียอดวิวเยอะเลยคิดดูเป็นหลักแสนวิวอ่ะ นั่นแหละ คือผมถ่ายเล่นๆนะก็มียอดวิวเยอะซะงั้นนะนั่นแหละเอาง่ายๆ นะครับ ผมบอกเลยการทำวิดีโอสั้นมันก็เยอะอยู่แล้วไงเพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะดูวิดีโอสั้นมากกว่าวิดีโอยาวเสียอีกคิดดูครับมันก็จริงครับขนาด TikTok มันยังมีคนดูเลยคิดดู ใช่ครับ ผมก็บอกเลยว่าผมจะไม่ปล่อยช่องผมร้างเป็นอันขาดแล้วถ้าพี่ไม่ปล่อยช่องร้างแล้วพี่จะลงวิดีโอ short ใช่ไหมใช่ครับ นานๆทีผมจะลงบ้างนะวิดีโอ short อ่ะผมจะไม่ ลง แบบบ่อยๆนะเอาง่ายๆผมจะลงอาจจะลงประมาณ2วันหรือไม่ก็หลายวันก็แล้วแต่ผมว่าผมจะว่างลงตอนไหน นะครับ ก็บอกชี้แจงเท่านี้แหละคือผมจะเอาเวลาผมไปทำอย่างอื่นบ้างนะ เพราะว่าผมก็เหนื่อยกับการทำคอนเทนต์หลายอย่างมาแล้วอ่ะ นะครับแล้ววันสุดท้ายก็วันนี้นะวันศุกร์เนี่ยเพราะ ผมอาจจะเอาคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งมาลงก็ได้นะ แต่ก็รอดูก่อนกันเพราะคอนเทนต์ที่ผมลงไปละคือผมเอาดองไว้คือพื้นที่มันจะเยอะมากนะ เอาง่ายๆครับ เดี๋ยวก็รอเดือนถัดไปแล้วกันนะครับว่าผมจะกลับมาทำเดือนไหนนะครับ หรือแบบผมคงบอกท่านผู้ชมไม่ได้หรอกนะครับรอดูไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมจะลงแค่วิดีโอ short เท่านั้นผมบอกเลย นะผมจะไม่ปล่อยช่องร้างผมแน่นอนเพราะผมจะลงวิดีโอ short นะครับเท่านั้น นะครับ คือวิดีโอ short ผมมันก็ทำง่ายแหละบางทีผมก็จะกลับมาทำหรือไม่กลับมาทำเนาะมันแล้วแต่ผม คือผมจะเลิกทำช่องชั่วคราวไปเอาเวลาอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นบ้าง นะครับก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะเรื่องนี้ ถ้าใครไม่เข้าใจก็แล้วแต่คุณก็แล้วกันผมก็คงแบบช่วยคุณไม่ได้หรอกคุณผมอธิบายคุณไปผมยังไงคุณก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับผมว่าผมไปอธิบายให้คนอื่นฟังดีกว่าที่มันเข้าใจดีกว่าตั้งเยอะดีกว่าคุณอีกอะนะถ้าคุณไม่เข้าใจก็เรื่องของคุณแล้วกันกูไม่สนใจหรอกนะครับก็แค่นี้เนาะ หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจเหตุผลที่ผมเลิกทำช่องชั่วคราวช่องหลักนะครับเพราะผมจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้าง แล้วก็เอาไปแล้วบางทีผมก็จะไม่ได้ทำให้ช่องผมร้างอย่างเดียวนะผมจะลงวิดีโอ short แค่อย่างเดียวเท่านั้น นะครับผมจะลงวิดีโอ short อะไรก็ได้แล้วแต่ผมอะ แต่ถ้าเป็นวิดีโอธรรมดาหรือไม่วิดีโอไลฟ์สดผมจะเลิกชั่วคราวเลย นะครับหรือไม่อาจจะไม่ได้ลง short เลยก็ได้เพราะผมจะเอาไปทำอย่างอื่นแทนก็ได้รอดูไปก่อนเนาะก็คลิปนี้ผมมีแค่นี้นะครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเหตุผลผมหรือถ้าใครไม่เข้าใจก็แล้วแต่เรื่องของมึงแล้วกันกูอธิบายจนปากฉีกแล้วทุกคนไม่เข้าใจก็เรื่องของมึงแล้วกันกูไม่สนใจหรอกนะครับก็แค่นี้เนาะทุกคน หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเหตุผลแต่คนที่มันไม่เข้าใจก็เรื่องของมึงนะกูไม่สนหรอกนะครับโอเคนะ ผมขอไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมขอไปละสวัสดีครับผมทุกคนจะเจอกันนะครับถ้าเดี๋ยวผมยืมบอกไปนะถ้าตอนนี้ยอด sub ผมก็จะถึงประมาณ 1,410 แล้วใช่ไหมและถ้ายอด sub ผมถึงมา 1,500 เนี่ยไม่แน่นะผมอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างรอคุณอยู่ก็ได้นะ หรือไม่อาจจะเป็นคลิปเปิดหน้าหรืออะไรก็ช่างอ่ะหรือไม่ก็อาจจะเป็น QA เมื่อก่อน คือผมบอกตามตรงเมื่อก่อนผมเคย ตอบ QA มาก่อนนะสมัยนั้นแต่สมัยนี้คือผมไม่ได้ตอบอีกเลยนะครับคือผมไม่ได้ตอบอีกเลย QA อ่ะ เพราะอะไรเหรอครับเพราะว่าที่ผมแบบเลิกตอบ QA เนี่ยคือเหตุผลมันมีหลายอย่างมากก็คือหลังที่ถึง ยอด1,000 sub แล้วหรือไม่ก็ ถึงยอด TikTok แล้วครับคือสุดท้ายผมก็ให้ทุกคนมาตอบใน QA ใน TikTok หรือไม่ก็ YouTube เนี่ยคือทุกคนแทบไม่ตอบเลยเอาง่ายครับแบบนิ่งๆเฉยแบบไม่ได้ตอบอะไรเลยอะแค่มาดูคลิปแค่นี้แล้วก็ไม่ได้ตอบเลยแล้วผมจะทำคลิปไปตอบ QA ทำเพื่ออะไรถามจริงครับ ผมเลยตัดสินใจเลิกทำแม่งไปเลย QA อ่ะคือถ้าผมลงคลิปตอบ QA ไปเนี่ยแล้วถ้าถึงยอดเป้าหมายแล้วผมก็ให้ตอบ QA น่ะแล้วผมจะเอาคลิปที่ผมมาฉลองตอบ QA มาทำเพื่ออะไรถ้าทุกคนไม่ตอบเนี่ยผมเสียความรู้สึกอย่างมากเลยนะเอาง่ายๆผมเลยตัดสินใจเลิกทำไปเลยนะตอนในช่วงนั้นหลังที่ถึงยอด sub ประมาณ 1,000 sub แล้วอ่ะ ก็ต้องเข้าใจเหตุผลด้วยนะมันเสียหน้าผมชิบหายเลย ผมขายหน้ามากนะเอาง่ายๆถ้าไม่มีใครมาตอบแบบนี้ คือมันเสียหน้าชิบหายเลย นะครับ คือบางทีทุกคนก็ต้องตอบหน่อยก็แล้วกันนะเพื่อฉลองไงแต่ทุกคนกลับไม่ตอบเลย มันก็แล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณว่าคุณจะตอบคอมเมนต์หรือเปล่า ผมไม่ได้บังคับหรอก แต่ว่าคือไม่มีใครตอบเลยนะผมก็เลยตัดสินใจเลิกทำไปเลยแล้วกัน ไม่แน่นะ ถ้าถึง 1,500 sub เนี่ย ผมอาจจะลองให้ท่านผู้ชมตอบ Q&A อีกรอบหนึ่งก็ได้ แต่ถ้ารอบนี้ไม่ตอบผมคงแบบไม่อยาก ผมคงแบบไม่อยากจะตอบแล้วผมอาจจะเอาเซอร์ไพรส์อย่างอื่นแทนก็ได้ นะครับอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ไม่ใช่ตอบ Q&A แล้วอ่ะอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ รอดูแล้วกันเนาะ ถ้าถึงยอดประมาณ 1,500 sub นะ โอเคเนาะ ผมขอไปก่อนละแค่นี้แหละ เบื่อชิบหายเลยแค่นี้ทุกคนไปละ